รุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงครับ โอ้วันนี้ต้องบอกว่าถอนแค้นคืนได้แล้ว
ครับ
เป็นไงบ้างครับเกมการชกวันนี้โดยรวม
ต่อยง่ายครับ ผม
ง่าย
แรก ๆ ไม่เร่งเหมือนช่วงก่อนครับ
อืมสถานการณ์ก่อนขึ้นชกนี่เราเป็นรองนะเพราะว่าเราแพ้มาก่อนสองครั้งใช่ไหมกดดันไหมครับก่อนขึ้นชก
เป็นรองครับ ครับ กดดันเนี่ย
กดดัน
กลัวแพ้อีกนะถ้าแพ้อีกผม
อืม
ผมว่าจะเลิกแล้วครับ
อืม
ถ้าเพราะว่าต่อยไม่ชนะใครว่าจะเลิกหางานทำเรา
กี่ติดกี่ไฟต์ติดต่อกันแล้วครับ ที่ที่ที่ไม่ชนะมา
สี่ห้าไฟต์ได้ครับ
สี่ห้าไฟต์ท้อเลย
ว่าจะเลิกครับ ถ้าแพ้ไว้นี้ก็เลิกนะ
โอ้นี่นี่เป็นการจุดประกาย
ครับ
ความหวังอีกครั้งหนึ่งด้วยการเอาชนะ เมื่อกี้ทางแสนสิริเขาบอกว่าเขาชกเขาก็มองว่าเขาไม่เสียเปรียบเลยสี่ยกเขามารู้ราคาว่าเป็นรองตอนที่เซียนมวยอัดฉีดเขาเรามองยังไง
แล้วแต่
โดยเกมโดยรวมเราในความเห็นของเรา เรามองว่าสี่ยกเป็นยังไงบ้าง
ผม ผมก็ว่าผมชนะอยู่นะ
อืมเราก็มองว่าเราไม่เสียเปรียบ
ครับ
มองว่าเราเรา
ก็ต่อยตามเกมพี่เลี้ยงบอกครับ
อืม
ทีมงานบอก
คือเขาเดินเข้ามาเราก็ทำตามเกม
ครับ
พอใจผลงานตัวเองไหมครับวันนี้
ก็พอใจครับชนะ
อืมกับสภาพร่างกับสภาพร่างกายแบบนี้คิดว่าเป็นไง
ไม่ได้
ไปต่อได้ไหมพร้อมหรือยังครับ เข้าที่เข้าทางไหมพร้อมแล้วเนอะ
พร้อมพร้อมนะครับ ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ดีครับ
สักร้อยสี่สิบเก้าก็ได้
ร้อยสี่สิบเก้าเมื่อกี้แสนสิริเขาบอกว่าเขาอยากจะต่อยร้อยห้าสิบแก้มืออีกสักครั้งหนึ่ง
ได้ได้ครับ
ร้อยห้าสิบได้ใช่ไหมสำหรับแสนสิริเนาะ
ครับ ครับ
อะวันนี้ถือว่าโชว์ผลงานได้เยี่ยมเลย แล้วก็เป็นชัยชนะที่ก็เรียกว่า
ฮึด
เป็น
ทำให้ฮึด
สะพานให้เราเดินต่อในเส้นทางสายนี้นะ
ครับครับ
มีอะไรจะพูดกับแฟนมวยที่ติดตามผลงานบ้างครับ
ขอบคุณพี่น้องแฟนมวยทางบ้านครับ ที่ติดตามให้กำลังใจครับถ้าแพ้ไพ่นี้ก็เลิกจริงๆแหละปรึกษาทีมงานแล้ว เก็บของว่าจะกลับบ้านถ้าแพ้นะครับ
อืมอืมอืม
แต่ไม่ชนะก็ เข้าค่ายซ้อมต่อเข้าค่ายซ้อมต่อ
สู้ต่อ โอเคครับ ยินดีด้วยครับกับชัยชนะครั้งนี้ครับผม ครับ ขอบคุณครับ รุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงครับ
น้อง
อืดไหม
ไม่อืดครับแต่ว่าผมไม่ต้องต่อยครับ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าเป็นต่อหรือเป็นรองหรือว่ายังไงครับนี่
อืม
ขึ้นมาเป็นต่อในรู้ใช่ไหม
รู้ครับแต่ไปก็ถามเจ้าเนื้อแต่ว่าราคาเป็นไงบ้าง
รู้ไหมเอ็มหก
ผมก็ไม่รู้ราคา
อืมก็คือเราก็แก้เกมไปยกต่อยกไป
ใช่ครับ
อืมอืมออกมายกสุดท้ายนี่เราคิดว่าไงสถานการณ์ณตอนนั้น
ก็เห็นเขาว่าฉีดบอกเอาเป็นรองไง
อ๋อ เห็นเขาอาชีพเขาก็เลยรู้ว่าเป็นรองใช่ไหม
ใช่รู้ตอนเป็นรองนะครับ
อืม คือสี่ยกนี่เราไม่ได้สนใจราคาเลยใช่ไหมเราก็ชกตามเกมเรา
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมอืมพอพอรู้ว่าเป็นรองแล้วรู้สึกไงบ้างไอ้ที่บอกอะเราเราเห็นเรารู้ว่าเป็นรองแล้วรู้สึกไง
ผมว่า
งงตกใจ อืมคือโดยเกมโดยรวมก่อนที่เราจะรู้ราคาเนี่ยเราเรามองว่าเราก็ยังไม่เสียเปรียบใช่ไหม
ใช่ครับผมก็มันก็ยังเสียเปรียบนะครับ
อืมอืมอืม
อืม
แต่ไม่เป็นไรครับแพ้ก็คือแพ้ครับพี่
อืมอืมอืม
ครับยอมรับผลครับ
อะพูดถึงสภาพร่างกายวันนี้หน่อยกลับมายังไม่ดีใช่ไหม
ไม่ดีครับยังไม่ดีครับ ใช่ครับ
อีกสักกี่ไฟต์ดีครับถึงจะเข้าที่เข้าทาง
เนี่ยไปอีกไฟต์หนึ่งครับ
ไฟต์หน้าขยับอีกสักไฟต์หนึ่ง
ใช่ครับ
อืมอืมอืมเป็นไงบ้างคู่ชกเรามาวันนี้ ดูเนื้อตัวเขาดีกว่าเราเนอะวันนี้
เขาดีเราอยู่แล้วครับเขาซ้อมมาการการเตรียมตัวเขาดีกว่าเราอยู่แล้ว
อืม อืมอืมอืม
เรามาแทน
อึดอัดอะไรไหมครับเกมการชกวันนี้
ก็ ไม่อะครับ ผมเดี๋ยวเอาใหม่ครับพี่
อืมอืมอืม
เราแก้แค่สู้ใหม่ดีกว่าครับ
อ่ะมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยที่วันนี้เชียร์เราแล้วก็ผิดหวังไปแล้วก็ให้กำลังใจกันมาเนี่ย
ก็ฝากติดตามใหม่นะครับ ครั้งนี้ทำไม่ค่อยดีครับ เดี๋ยวครั้งหน้าทำดีกว่านี้ครับ เดี๋ยวอีกไฟต์สองไฟต์นะพี่
ครับผม ครับสู้ๆครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับผมครับ
แสนศิริเจพาวเวอร์รูฟภูเก็ตครับผม
บอกว่า